สวัสดีค่ะพิมพ์ค่ะ
พัดค่ะ
วันนี้พวกเราจะพามาชมห้องน้ำตามโครงการสุขาดี มีความสุขของโรงเรียนถนนหักพิทยาคมไปชมกันเลยค่ะ
โรงเรียนถนนหักพิทยาคมมีห้องน้ำทั้งหมด 40 ห้อง แบ่งเป็นห้องน้ำชาย 18 ห้อง และห้องน้ำหญิง 22 ห้อง ซึ่งเป็นห้องน้ำตามเกณฑ์มาตรฐาน 5 ส ดังนี้
สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงามดังต่อไปนี้
1. สะอาด คลีน
ห้องน้ำของเรามีการรักษาความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีคราบสกปรก ไม่มีแหล่งสะสมเชื้อโรค พื้นห้องน้ำแห้งอยู่ตลอดเวลา ไม่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ และที่สำคัญคือ มีกลิ่นหอมน่าใช้ค่ะ 2. สะดวก Convenient
โรงเรียนของเรามีการปรับปรุงห้องน้ำให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน มีการระบายอากาศที่ดี จัดวางสิ่งของอย่างเป็นระเบียบ มีจำนวนห้องน้ำที่เพียงพอ ครูและนักเรียนสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้เลยค่ะ 3. สบาย Comfortable
ห้องน้ำของเรามีระบบน้ำประปาที่ไหลแรงอย่างสม่ำเสมอ มีแสงสว่างที่เพียงพอทั้งภายในและภายนอก มั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ 4. สุขลักษณะ Hygiene
ห้องน้ำมีบรรยากาศน่าใช้ มีทั้งอ่างล้างมือ เจลล้างมือ กระดาษชำระ และถังขยะที่เพียงพอ นอกจากนี้ยังมีกระดาษสำหรับห่อผ้าอนามัยในห้องน้ำหญิงอีกด้วยค่ะ 5. สวยงาม Attractive
ห้องน้ำของเราตกแต่งสไตล์มินิมอล มีกระจกที่ใสสะอาด และยังมีมะกรูดช่วยดับกลิ่น ทำให้ห้องน้ำหอมสดชื่นตลอดเวลา สร้างความประทับใจให้กับผู้ใช้ทุกคนแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของน้องๆ ที่ได้เข้าใช้ห้องน้ำในโรงเรียนเรากันค่ะ
หลังจากที่ใช้แล้วก็รู้สึกดีค่ะ
หนูรู้สึกว่าใช้สะดวกปลอดภัยค่ะ
ตอนใช้หนูไม่ค่อยได้รู้สึกถึงกลิ่นอับเลยค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าห้องน้ำสะอาดมากเลยครับ
ขอขอบคุณกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ที่ได้ขับเคลื่อนโครงการ "สุขาดี มีความสุข" ทำให้พวกเรามีห้องน้ำที่น่าใช้ มีรอยยิ้ม มีพื้นที่ที่ปลอดภัย
เพราะห้องน้ำที่ดีเป็นปัจจัยสำคัญทำให้พวกเรามีสุขภาวะที่ดีในโรงเรียน และเป็นพื้นฐานทำให้พวกเราเรียนดีมีความสุข ขอบคุณค่ะ
และต่อเนื่องด้วย VTR โครงการสุขาดี มีความสุข Happy Toilet ของโรงเรียนถนนหักพิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ไปรับชมกันได้เลยครับ
เมื่อห้องน้ำ สะอาดแล้วดีแล้ว สภาพนี้จะอยู่ได้อย่างยั่งยืน ก็เกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือของพวกเราทุกคนที่มาใช้บริการ สะดวกปลอดภัยในการใช้งาน เชื่อได้ว่าจะส่งผลถึง ประสิทธิภาพในการเรียนรู้ของพวกเรา
ห้องน้ำนี้นะครับในงบประมาณ ที่เรามีนะครับในงบประมาณที่เรามี แล้วก็เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมนะครับ